ปัญหาแท็บเล็ต พี ซี กันบ้างนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีข้อมูลเปิดเผยในสภานะฮะว่าบริษัทเซินเจิ้น
ค่ะอืม
scope เนี่ยที่ทำสัญญาเรื่องของซื้อแท็บเล็ตที่รัฐบาลซื้อแท็บเล็ตมานะครับมีพนักงานประจำสำนักงานเพียง
ค่ะ
สี่ คน วันนี้ทีมข่าวของเราลงไปสำรวจบริษัทเลย
อืม
ก็มีพนักงานเพียง สี่ คนจริง แต่ว่าเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ประสานงานกับภาครัฐ
จริง
แล้วก็เรื่องของการซ่อมบำรุงนั้นเป็นการจัดจ้างบริษัทอื่นดำเนินการอีกนะครับ ติดตามรายละเอียดได้จากคุณทิพย์สุดาชาดีครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจพบว่าสภาพภายในบริษัท scope ประเทศไทย วันนี้เปิดใช้เพียงบางส่วน และมีพนักงานประจำเพียง สี่ คน เนื่องจากบริษัท scope ประเทศไทยทำหน้าที่เพียงเป็นศูนย์ประสานงานเท่านั้น
ในการรับผิดชอบโครงการ OTPC มีหน้าที่หลักคือ ประสานงานกับ ไอ ซี ที ในการส่งมอบและรายละเอียดสินค้า และแต่งตั้งแอดไวส์เป็นศูนย์บริการหลังการขาย
ภายในสัญญาที่มีการกำหนดส่งเครื่องแท็บเล็ตเด็กป หนึ่ง จำนวน สี่แสน เครื่อง ระบุว่าบริษัทเซินเจิ้น scope จะต้องจัดให้มีศูนย์ซ่อมบำรุง สามสิบ จุด ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ภายในระยะเวลา หก เดือน และจะต้องให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริษัทเซินเจิ้น scope จึงได้ว่าจ้างแอดไวซ์ศูนย์ซื้อขายคอมพิวเตอร์ที่มี หนึ่งร้อยสิบสี่ สาขาทั่วประเทศ เป็นศูนย์รับซ่อมแท็บเล็ต ถ้าแท็บเล็ตที่น้องๆใช้อยู่นะคะ มีปัญหาวันนี้น้องๆสามารถที่จะเดินเข้าไปในศูนย์ทั้ง หนึ่งร้อยสิบสี่ แห่ง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่ามีปัญหาในเรื่องโปรแกรมหรือไม่ค่ะ แต่ถ้าเป็นส่วนของเรื่องอุปกรณ์ที่ได้รับความเสียหายก็จะมีการส่งไปยังศูนย์ซ่อมอีก สามสิบ แห่งค่ะ ด้านความพร้อมของศูนย์รับซ่อมแท็บเล็ต ทางบริษัทแอดไวซ์ได้เพิ่มพื้นที่สำหรับรับเรื่องของแท็บเล็ต ระบบเชื่อมโยงข้อมูลการแจ้งซ่อมจากทั่วประเทศ และจัดอบรมช่างที่ดูแลซ่อมแท็บเล็ตโดยผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคจากบริษัทเซินเจิ้น scope ประเทศจีน เพื่อให้สามารถซ่อมเสร็จได้ภายใน ห้า วันตามเงื่อนไขในสัญญา
ถ้าปัญหาเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเราสามารถดำเนินการให้ได้เลย แต่ต้องตรวจเช็คอีกนิดนึงว่าตัวซอฟต์แวร์นั้นนะเป็นซอฟต์แวร์จริงหรือเปล่า ก็ต้องบางท่านนึกว่าเป็นซอฟต์แวร์ แต่พอตรวจเช็คไปเป็นเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ ซึ่งเราก็ต้องดำเนินการแก้ไขตามปกตินะครับ สุดท้ายมาก็จะให้ทันเวลาภายใน ห้า วัน
หลังจากการส่งมอบแท็บเล็ต สี่แสน เครื่องจนถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่ได้รับรายงานว่าเครื่องมีปัญหา แต่ผู้บริหารของ scope ก็ยืนยันว่า ภายในสัปดาห์หน้าจะมีเจ้าหน้าที่มาประจำอีก หก คน และหากเกิดเหตุฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่คนสำคัญ ก็สามารถเดินทางมาเพื่อช่วยเหลือได้ทันที ธีรยุทธสุขสาครถ่ายภาพ ทิพย์สุดาชาดี ทีมข่าวททบห้า รายงาน